ก็วันนี้นะครับผมมาแชร์ข้อมูลดีๆนะครับ ก็เป็นปั๊มนะครับที่เรา ได้มาเราก็จะ test ให้ลูกค้าชมกันก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูแรงดันครับว่าปั๊ม ตัวนี้เป็นปั๊มเบนซ์นะครับเบสเนสเบนซ์ เดซเนสเบนซ์นะครับผม ก็ตัวปั๊มนะครับก็มีการแปลงตัว fitting 8 มิลให้นะครับ ตัวนี้จะเข้าถังหน้าด้านนะครับ ถังเขียวนะครับ มาดูว่าแรงดันลมจะเร็วไหมนะครับ ถังนี้น่าจะอยู่ประมาณ 10 ลิตรนะครับ เวลาวิดีโอนี้จะยาวนิดนึงนะครับเดี๋ยวรอดูครับ ว่าเสียงจะดังประมาณไหนนะครับ เสียงก็อาจจะค่อนข้างจะดังนะครับ นี่นะฮะเสียงเขานะครับ ได้ยินเสียงกันไหม ใครได้ยินบ้างนะครับ เดี๋ยวเรา ผมเก็บรายละเอียดก่อนนะครับ ต่อแบต12นะครับผมตัวนี้นะครับ ไม่ใช่ switching นะครับ เราลองกับแบตโดยแบตรถโดยตรงเลยนะครับ ว่ากระแสไฟที่จ่ายหรือคายออกมาจะพอไหมนะครับ เป็นแบต 3K นะครับ แบตเตอรี่นะครับ แบตรถเก๋งนะครับ ทั่วไปนะครับ มาดูเรื่องลมครับว่าจะได้เท่าไหร่ ลมไวแค่ไหนนะครับ ลมดูดดีนะครับ ลมดูดดีนะครับ นี่ครับ ลมขึ้นครับ แต่เราไม่รู้ว่า ปั๊มนะครับ ได้นานแค่ไหนนะครับ ก็เวลาดูตามเวลาเลยครับ ถังประมาณ10 ลิตร ก็เดี๋ยวดูนะครับ นี่ผมหยุดแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเวลาเท่าไหร่1 นาทีนะ ได้อยู่ประมาณ เนี่ยประมาณนี้ครับ ถังขนาดนู้นนะครับ10 ลิตรนะครับ เดี๋ยวผม เช็คดูอีกทีหนึ่งครับว่าจะได้เยอะแค่ไหน